บริเวณนี้ก็น้ำเปี่ยม ใกล้จะถึง โคนต้นเลยค่ะ ถ้ามา น้ำมาแรงแล้วก็ฝนตกเพิ่มอีกก็ น้ำก็จะเยอะกว่านี้ค่ะ เพราะว่า สองรอบที่แล้วที่เคยท่วมมิดร่อง น้ำจะไหลแรงกว่านี้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวสวน YouTube ผลจากการที่ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ แล้วก็ ตกแซะอีกทั้งคืน ตอนนี้ก็น้ำ ไหลหลากมาเข้า แปลงมะเขือยาวแล้วค่ะ น้ำจะไหลมาลงสระนะคะ แล้วก็ล้นจากสระเข้า แปลงมะเขือ นี่ค่ะล้นจากสระตลอดแนวเลยค่ะ ตอนนี้แปลงมะเขือก็ ยังไม่ถึงกับ มิดร่องค่ะ เมื่อสองรอบต้นฤดูฝนก็จะมิดร่องก็คือหนักกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังทยอย ถางหญ้า ในร่องออกนะคะ ก็หวังว่า มะเขือของเราจะยังทนอยู่ได้ อย่างที่บางคนถามว่าเป็นอะไรถึงได้ ต้นมะเขือถึงได้เฉาตายนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะ สภาพแปลงน้ำชุ่มตลอดเวลาไม่ได้แห้งได้เลยนะคะ ต้นมะเขือก็จะมีโอกาสเฉาตาย โอ้ก็ถือว่าหนักเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ร่องโน้นก็เกือบถึงโคนแล้วนะคะ ร่องโน้นก็น้ำลึกอยู่ สองร่องโน้นน้ำลึกเลยค่ะ สองร่องถัดไป เดี๋ยวจะไปดูตรงปลายบ้างค่ะ ตรงท้ายแปลง แต่ยังไง ฝนตกชุกก็ดีกว่าฝนแล้งค่ะ เพราะว่าพืชผักตามที่เนินๆเขาก็ยังเจริญเติบโตได้ แต่ถ้าหากว่าแล้ง แล้วก็ ลำบากไปหมดที่ไหนก็ไม่มีว่า จะปลูกได้งาม ถ้าหากว่าไม่มีน้ำนะคะ น้ำบาดาลก็ใช้รดพืชไม่ดีเหมือนน้ำฝนแล้วค่ะ มะเขือของเรากำลังเริ่ม ฟื้นดีอยู่แล้วเชียวค่ะ ก็หวังว่าน้ำจะ ผ่านไปเร็ว นี่โอ้ตรงนี้ก็ ค่อนข้างต่ำค่ะ ตรงนี้ก็เกือบถึงโคนร่องแล้วค่ะ เกือบถึงโคนต้น ตรงนี้ก็เปี่ยมแล้วค่ะ เปี่ยม โอ้ตรงนี้ถือว่าน้ำเปี่ยมเลยค่ะ มะเขือกำลังฟื้นติดดอกดีอยู่แล้วแท้ๆเชียว ก็ กังวลอยู่ค่ะว่าจะเกิด เชื้อรารากเน่าโคนเน่าเอาไม่อยู่เพราะว่า น้ำมันชุ่มแปลงเกินไปนะคะ ต้นมะเขือบริเวณนี้ก็เพิ่งจะฟื้นค่ะ ก็สังเกตว่าต้นจะไม่โต เท่า ล็อกแรกนะคะ บริเวณนี้ก็เพิ่งฟื้น เริ่มงามดี เดี๋ยวเราไปดูตรงท้ายกันค่ะ ทีแรกเราก็เริ่ม มีความหวังนะคะคิดว่า ใกล้จะหมดฝนแล้วแต่ที่ไหนได้ก็ ยังมีพายุอีก ที่ยังมาไม่ถึงนะคะ กำลังขึ้นฝั่งเวียดนาม ลืมชื่อพายุไปแล้ว นี่ค่ะช่วงนี้เราก็กำลัง ตัดหญ้าในร่องนี่แหละค่ะ บริเวณท้ายนี่จะต่ำค่ะ มันก็ น้ำก็จะเปี่ยม แทบจะถึงโคนต้นหลายหลายร่องเลยนะคะ เสียงน้ำไหลออกแรงเลยค่ะ ตรงนี้ก็ยังถางหญ้าไม่เสร็จ น้ำเยอะเลยค่ะ นี่อันนี้ก็นี่ค่ะต้นที่ เนี่ยค่ะก็คือว่า ตรงบริเวณที่น้ำแช่โคนมันก็ จะเกิดเชื้อราที่โคนต้นแบบนี้ค่ะ ต้นที่เราใช้ยาเชื้อราช่วย ไอเมทาแลคซิลสีชมพูที่เราเคยบอกไปนะคะ มันก็ ช่วยได้บ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่า 100% ก็คือว่าถ้ามันชุ่มแฉะ มิดรากมิดโคนแช่รากแช่โคนนานๆมันก็เอาไม่อยู่ค่ะพวกยาเชื้อรานะคะ ถ้าสภาพแปลงเรามัน น้ำมันอ่วมเกินไปค่ะ อันนี้ก็จะถึง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ